วันนี้ก็จะมาตีบวกแปดกันนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้องใช้งบเท่าไหร่นะ เห็นเขาบอกว่าตียากตีเย็นเหลือเกิน ถ้าถามว่าตีทำไมนะ ก็เพื่อจะเอานกฟีนิกซ์อันนี้นะทุกคน ซึ่งผมก็ทำไว้สูงสุดที่บวกเจ็ดนะ เออ แล้วแม่งก็ลงไปศูนย์ ใครที่อยากได้ฟีนิกซ์แล้วก็แบบอาวุธสวยๆเท่ๆเลย เติมครั้งแรกก่อนนะ มันจะได้ธนูเติมมา อันนี้เลย เป็นอาวุธที่ตีแล้วไม่แตกนะ ไว้ใช้แบบปั๊มอัพขึ้นบวกแปดแล้วก็เพื่อจะเอาฟีนิกซ์ วันนี้เราก็จะมาตีสดเลย พูดเยอะไปกันเลยดีกว่า บอกเลย ดูดิ บวกสามยังล้มเหลวอะ เฮ้ยอะ เล่นกูแล้ว มันเล่นกูแล้ว แล้วก็กลับไปบวกศูนย์เริ่มท้อว่ะเขาบอกจะมีแพ็คเด้ง เมื่อไหร่มันจะเด้งเหรอ นี่ไง เริ่มมาวะ ตรงเริ่มดีวะโอ้ แตก ไปกันต่อ ไปกันต่อ แล้วกดทีเผลอ โอ้โห ถามจริง ลูกพี่บวกสี่แล้วว่ะ อ่ะเรากลับมาจุดเดิมอีกแล้วไป ไง จบ โอ้ยหินหมด เราก็กดไปเลยนะ จะเด้งแพ็คขึ้นมา ตัดไป สองร้อยอัน โอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ย เราลองใช้ยันก่อน เออ สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มาแล้ว ย้ายที่นะ เป็นสิริมงคล ใส่ อ๋อ ตียัดเลย โอ้ยลูกพี่แม่งเอากูหนักจัด ไง เมียใหม่ๆ ไป อ๋อ อุ้ย เฮ้ย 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 ต้องทรงต้องใส่อะไรทั้งนั้น ไป ไป นี่ นี่ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูไม่ตีแล้ว